สวัสดีครับ ในทางดาวโจนส์3รัฐประจำวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยฮะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ทักไลน์ ID มาที่ @isu1903o นะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมจึงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP นะฮะ เข้าไปดูให้ครบ แนวทางวันนี้ครับ เริ่มกันที่ ดาวโจนส์ VIP ครับ ผลเมื่อวาน 8 4 8 8 0 เข้าเจาะ 48 บน 80 ล่าง 2 เด้งครับ เด่นตัวแรกวันนี้ครับ 4 เจาะนะฮะ 40 42 43 46 47 49 ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ 5 เจาะ 50 51 53 56 57 แล้วก็ 58 ครับ รูดไปก่อนนะฮะ ตัวเจาะแล้วแต่ชอบนะครับ ทุกหวยทุกหุ้นครับ ต่อมาอังกฤษ ผลเมื่อวานนะครับ 8 3 0 9 8 เข้าเจาะ 30 บนครับ เด่นตัวแรกวันนี้ 6 เจาะนะฮะ 61 62 64 65 67 แล้วก็ 68 ครับ เด่นอีกตัวครับ 9 เจาะ 90 91 94ขออภัยครับ 93 94 97 แล้วก็ 98 ครับ ต่อมา รัสเซีย ผลเมื่อวานนะฮะ 4 6 3 7 9 เข้าเจาะ 79 ครับ ในทางนี้ครับเด่นตัวแรก 6 เจาะนะฮะ 60 63 64 67 68 แล้วก็ 69 ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ 5 เจาะครับ 51 52 53 54 57 แล้วก็ 58 ต่อมานะฮะ ดาวโจนส์ ผลเมื่อวานครับ3 3 5 3 5เข้ารูด5บนล่างนะครับ ใครรูด5ก็ได้2เด้ง ในทางนี้ครับเด่นตัวแรก9เจาะนะฮะ91 92 95 96 97 98ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ0เจาะนะครับ01 02 03 04 06แล้วก็08ครับ สุดท้ายเยอรมัน เด่นตัวแรกครับ6เจาะนะฮะ60 61 62 64 68แล้วก็69เด่นอีกตัวนะฮะ7เจาะ70 71 73 74 75 78ครับ ลองดูนะครับแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะฮะ ใช้สถิติประกอบการพิจารณาควบคู่กันไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ